พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริไว้เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2529 ให้อ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของชาวอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำทำให้ราษฎรและเกษตรกรในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษมีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรตลอดทั้งปีช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตราษฎรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2538 ความจุเก็บกักประมาณ 22.27 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้ราษฎรใช้ในช่วงฤดูฝนได้ประมาณ 13,000 ไร่ และในช่วงฤดูแล้ง 11,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบลได้แก่ ตำบลกันทรอม ตำบลโนนสูง และตำบลห้วยจันทร์
ในเบื้องต้นบริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะว่าเป็นลำห้วยไหลผ่านนะซึ่งเชิงวิศวกรรมแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9นะครับได้ทรงมีพระดำริแล้วเนี่ยทางกรมชลประทานได้ศึกษาสำรวจออกแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ ทำคันนดินนะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อมีลำห้วยจันทร์ไหลผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็ก่อสร้างทำนบดินนะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยทำนบนะฮะประมาณ 30.5 เมตรนะครับความยาวในประมาณ 1,506 เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็กั้นลำห้วยจันทร์เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่กั้นลำห้วยจันทร์ปุ๊บเนี่ยนะครับวันด้านเหนืออ่างนะครับซึ่งเรียกว่า watershed area หรือพื้นที่รับน้ำเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะนำน้ำเนี่ยไหลลงสู่อ่างได้ สามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 22.7 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถเก็บ น้ำตรงนี้เอาไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของเราต่อไป รับน้ำตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับหรือว่าตามแนวสันปันเนินนะฮะตรงนี้ครับนะครับตรงนี้ซึ่งจะมีพื้นที่อ่างเก็บน้ำนะครับประมาณ 1,700 ไร่นะครับหลังจากที่เราได้กักแล้วนะครับ
ด้านการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ2กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา และกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย สมาชิกรวม 309 คน และอาสาสมัครชลประทานอีก 5 คน
ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องจัดมาเป็นกลุ่มๆใช่ไหมซึ่งกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยนะครับก็คือเกิดจาก จุดทางออกเขาเรียกว่า FTO หรือว่า Farm Turnout นะฮะหรือว่าจุดน้ำออกก็คือจุดที่กรมชลประทานเนี่ยนะฮะระบายน้ำหรือว่าส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตรกรนะก็จะเป็น1กลุ่มนะครับก็จะรวมตัวเป็นกลุ่มๆไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีราษฎรมีส่วนร่วมนะทุกสายนะทุกสายแล้วก็ การกำหนดรอบเวรในการส่งน้ำต่างๆ หรือการกำหนดระยะเวลาต่างๆเนี่ยเราก็จะมีหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำ โครงการฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่6นะครับของโครงการชลประทานศรีสะเกษเนี่ยนะครับมีการประชุมนะทั้งวางแผนการส่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าก่อนจะส่งน้ำขณะส่งน้ำและหลังส่งน้ำเพื่อประเมินผลต่างๆนะครับเพื่อบริหารจัดการน้ำทั้ง 22.7 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ให้ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานทั้ง 13,000 ไร่นะครับให้มีความเที่ยงธรรมตรงนี้ให้กับราษฎรด้วยครับ
นายไพโรจน์มีวงศ์ประธานกลุ่มบริหารใช้น้ำชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย ตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสาน โดยได้ศึกษาดูงานจากโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขพื้นที่ของตนจำนวน 12 ไร่ พร้อมกับบริหารจัดการน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจู อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อใช้ในการทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ ทั้งในพื้นที่ของตนเอง และสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำทำให้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การนำน้ำมาใช้ที่นี่ก็คือแบบ ธรรมชาติคือปล่อยน้ำลงมาจากอ่างเสร็จก็มาถึง ไปคลองสายไหนซอยไหนประตูน้ำก็เปิดรับเอาทีนี้ ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็คือเราจะปล่อยน้ำไปเป็นสายสายเป็นเส้นไปแล้วก็จะนัดเกษตรกรว่าวันนี้ น้ำจะไปเส้นนี้นะจะไปเส้นนี้นะโดยที่จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยประกาศเสียงตามสายให้และชาวบ้านก็จะมารับน้ำตามเวรของเขา
จากการทำงานเป็นทีมของโครงการชลประทานศรีสะเกษโดยเกษตรกรมีส่วนร่วม และกลุ่มบริหารผู้ใช้น้ำชลประทานที่เข้มแข็ง โครงการชลประทานศรีสะเกษจึงมีแผนที่จะต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริใน 10 งานด้านต่างๆ เพื่อการสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้ และน้ำเพื่อการเกษตรหล่อเลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืน
ผมอยากขอบคุณ 1พ่อหลวง 2ชลประทานที่มอบหมายให้ ที่ประธานชลประทานให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือว่าเกษตรกรในเขตนี้นะครับผมได้ลืมตาอ้าปากได้คือแบบ อยากบอกพระองค์ท่านว่าพวกเรา อยู่ดีกินดีแล้วนะครับ